แมคโครเอาดิน กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน นี่แมคโครเอาดินเข้าวัดเด้ ทุกคนทุกท่าน ถมที่วัด ในวัด เขาบริจาคที่ดินให้ ที่ดินเขาบริจาคเด้ ทุกท่านนี่เห็นบ่ ขอบสาเขา ให้มาถ่ายคลิป โอ้ น่ะ โอ้ นะ นิ้วชี้ไป ที่ท่าน ก็ถวายวัดเด้ ทีนี้มาเอาขี้ดินไปถมที่วัด ขอบสานี่ ที่ของวัด แหล่งน้ำในไร่การเอกชนกำลังกรมพัฒนาที่ดินของท่านปีใดนี่ จะเกิดปีพุทธปี 465 แต่เป็นที่ของชาวบ้านในปี 65 แต่ว่าเขา ที่วัดอยากได้ที่ดิน ก็เลยเขาก็เลยถวายที่ดินทางผู้เจ้าคนเอาไว้นะ ดินหลายๆ เลย เขาทาย ก็ดี จ้างเขาอย่างแมคโครก็คันละ 200 เด้อ ทุกคนนี่ คันนี้ของวัด 200 โอ้ ไปพุ่นน่ะ เห็นบ่ ไปใกล้ดอก บ่ไกลเด้อ ผมไปวัดใกล้ๆ นี่ แล้วที่เขาไปถ่ายในวัดให้เบิ่งนำอีกเด้อ เวลาเขาดำ เขาไปดำในวัด ฮ้อนคักเด้ ฝนฟ้าก็บ่ตกทางอีสานก็ได้ ทางร้อยเอ็ดนี่เด้อ ทางที่ผมอยู่นี่บ่ตก โคตัวน้อย ไอ้วรัญญาพาณิชย์ของแมคโคร ปลามันตรงนี้ ปลาก็ได้ ดินที่พอบ่เนาะ อ้อมตานี่น่าจะได้อยู่ที่หรอก เขาทานดินเข้าวัดทานดินเข้าวัดทุกคนทุกท่าน ดินที่เขา จากบ่อเนี่ยขึ้นมาเนี่ยบ่อเป็นบ่อนี้ขึ้นมาเนี่ย ที่เขาขุดเป็นบ่อปี 45ของโครงการอะไรเขา นี่มัน ขุดขึ้นมาไว้ข้างสระเขาก็เลย ที่เจ้าของที่เขาเลยทานให้วัด ก็เลยเอาที่ดินเนี่ยไปทานวัด ก็เลย แมคโครรถ เนี่ยรถ ดำรถอะไร จ้างรถละ200คนทุกท่าน200 รถละ200 บาทจะไถด้วยรถ230เราตอนนี้หารถไถอยู่ตอนนี้เพื่อไถปรับดินนะคนทุกท่านปรับที่ดิน ให้วัด ให้มันเรียบ ให้มันเสมอกันตอนนี้เขาจะเทไว้เฉย ตอนนี้ก็โคถูกนะทุกคนทุกท่านคันหนึ่งก็ไม่ถึงล้านแล้วมั้งไมโครอย่างนี้คันดีๆหน่อยก็เป็นล้านแล้ววะล้านแล้ววะขายถูกนะอย่างนี้ ไมโคร เนี่ยยังไม่ไถ ทุกท่าน
Miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this
เอาเข้าวัด ที่จะถมอยู่ในวัดเนี่ย ที่ผมไปถ่ายคลิปมาแหละที่เขาถวายดิน มันเป็นดินที่เขาขุดขึ้นมาข้างสระปี 65 ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้เขาไถนาเจ้าของที่เขาเรียกจ้างรถ มาใส่วัด ยังไม่รถมาดันเลยเนี่ย ที่ดันที่ดินเขาบ่มี นั่งทาง มีที่ดินเพื่อทานเข้าวัด ท่าน โอ้ย ผมบุญย้ายที่แล้ว ย้ายที่อีกแล้ว แผนกคิดหัวดิน <laughs> ในคัน รถไถวะ ตรงนี้อะทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวก็เอารถไถมาดัน ดันเข้ามาพี่ เนี่ย ดันเข้ามาที่นี่ ที่คิดนี่ ดันต้นขั้ว ดันไปหมด ค่ารถไถ รถไถมาไถอะ ไถดันดินเข้า ไถสองคันน่ะ ปรับหน้าดิน ไถดินเข้า ดันดินเข้า ถมที่วัดปรับที่วัด ท่าน ดินก็ประมาณ 70-80 เนี่ย
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting smoke, fast, I the ropes, I get gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are not a mysterious, inferior, you know I'll always be here for superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got
เนี่ย
built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
กำลังปรับหน้าดินทุกคนปรับหน้าดินเข้ามาดันดินเข้ามาใหม่ เพื่อดันฮอดพี่
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ขอจบคลิปแค่นี้นะ